สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานคนไกลบ้านนะคะ พบพ้อกันอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องคะพบพ้อกันอีกเช่นเคยกับสาวก้อยคนเดิมนะคะมื้อนี้จะพาทุกคนมากินเสาวรสหรือว่าบักกะทกลกบ้านเฮานั่นเองนะคะ พี่น้องแต่ว่ามันจะแตกต่างจากบ้านเรายังไงนะคะ ที่เกาหลีใต้ขายแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้นะคะก้อยมาทำผมสวยให้น้องนะคะ มายืดผมนะคะ ก็เลยมีโอกาสพอดีสั่งกระทกลกจาก แอปคูปังนะคะ แอปคูปังจากของเกาหลีใต้เนาะค่ะเนาะมันบ่ได้มาเป็นหน่วยค่ะพี่น้องคะมาเป็นแบบกระปุกแบบนี้นะคะ เขาแกะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบแช่เย็นมาเลยโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เด้อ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 พี่น้อง โอ้ยเนาะอย่าต้องข่อยได้ดีนะโทรศัพท์ก็ได้แบตอ่อนมาสั่นพี่น้องค่ะไม่เป็นไรค่ะต่อค่ะต่อค่ะนะคะบักกระโทกโลกค่ะพี่น้องแล้วก้อยก็ทำน้ำจิ้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะน้ำจิ้มค่ะ เขาก็สิมาเท นี่นะคะ ก็อยากกินแห้งนะคะ พี่น้องเป็นเวลาแบบจะ4 ปีแล้วค่ะ ไม่ได้กินเลยนะคะไม่ได้กินกระโทกโลกแห้งนะคะ ก็เลย เบิ่งในแอปเนาะค่ะเนาะในแอปเกาหลีใต้นะคะ นี่เขาจะมาเป็นแบบนี้แบบดีแห้งค่ะนี่สะอาดด้วยนะคะ ทุกคน เห็นนะคะ นี่ กินน้ำกันค่ะพี่น้อง แก้ง่วงได้นะคะ ใครที่กำลังทำงานอยู่แล้วก็ง่วง มากินบักกระโทกโลกน้ำก่อยเด้อพี่น้องค่ะ ว้าว ก็น่ากินแท้ค่ะพี่น้องหอม ดีนะเนี่ย ถ้ามันโอเคเราก็จะสั่งมากินอีกนะคะ ทุกคน นี่ ป๊าดพี่น้องเบิง เฮ้ยมันน่ากินอย่างนี้เลยเนี่ย จะแซ่บบ่จะแซ่บจะแซ่บจะแซ่บเนาะพี่น้อง เนี่ยจะให้เถ้าแก่กันหนึ่งกระปุกจะกินเป็นไหมเนาะนี่เถ้าแก่ก้อยเนี่ย ถ้าสมมติว่าให้แกเนาะก็จะกินเป็นบ่พี่น้อง ป้ามันแบบดีนะเนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำลายก้อยแตกรัดแล้วเอา1 กิโลได้มา2 กระปุกนะคะกระปุกละครึ่งโลเนาะค่ะเนาะ เป็นแบบที่เขาแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ แกะเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องเป็นกระทกโลกหรือว่าเสาวรสนั่นเองนะคะ นี่แบบดีแห้ง น้ำจิ้มค่ะ เหนียวเหนียวหนึบหนึบนาวัวน้ำปลาร้าจ้า ว้าพี่น้อง มันก็สุดยอดแล้วนี่ เฮ้ยน่ากินจังเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเสาวรสแล้วก็ น้ำพริกนะคะ น้ำจิ้มนัวน้ำปลาร้า อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เปรี้ยวมาก สุดยอดนะคะ รสชาติเหมือนของบ้านเฮาอยู่ค่ะ มันก็สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้มาอยู่ห้องน้องนะคะ มาห้องน้องนะพี่น้องมาเสริมสวยให้น้องนะคะมื้อนี้ อากาศข้างนอกก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะคะที่เกาหลีใต้ พี่น้องคะ ยั่วๆค่ะ มันเป็นหยังมาแซ่บแท้พี่น้อง ปาด แซ่บโพดแซ่บโพด หายคิดฮอดบ้านเลยค่ะ ได้กินทุกอย่างนะคะ สั่งเอาค่ะพี่น้องสั่งเอา หวยมันก็แซ่บตัวนี้ อร่อยจริงๆค่ะทุกคน นี่นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ อร่อยมาก บ้านเฮามันเป็นหน่วยนะพี่น้องเนาะ อันที่เป็นลูกที่เกาหลีใต้ก็มีนะคะแต่อันนี้จะเป็นกระปุกที่เขาเอาแต่เนื้อของเสาวรสนะคะอัดกระปุกแบบนี้นะคะ2กระปุกอยู่ที่ราคา300กว่าบาทค่ะเกือบ400บาทเท่านะคะ1กิโล อร่อยจริงๆค่ะ ปาด น้องนิชามาแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้แบบเรียลไทม์นะคะ มาค่ะ
แซ่บเสยเด้
เออบวง ซิม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นิชาจะเอาใส่ถ้วยน้อยก็ได้ เอาคนละถ้วยก็ได้น้ำจิ้มก็มี โอ้พี่น้องเอ้ย
หาถ้วยน้อยก่อน
นี่เอาใส่น้ำพริกเนี่ย
เอาใส่ได้เลย
เออมาจวดเลย พี่น้อง
หน้าไม่พร้อมอ่ะ
สุดยอดอีหลีเด้
เทได้แต่ เฮ้ยในสิบเปอร์เซ็นต์ทองดีวะ เดี๋ยวถ้วยน้อยดีกว่าปะ
น้องย่านเสียท้องพี่น้องบ่ปลอดภัยไปนะ แซ่บอยู่พี่น้องค่ะ อร่อยมากๆนะคะ คือบ้านเฮาอยู่
เปรี้ยวดีวะ
สม
เอาแบบชอบๆก่อน นี่กินบ่เป็นไม่ได้อยาก ได้ไม่แต่อยากยำเม็ดมันไหม
บ่ได้กินโดนแล้วเด้ อีหลีปกติอยู่ไทยก็บ่ค่อยได้กินเด้
เห็นบ่เนี่ย
บ่ค่อยได้
บ่เคยกินเลย
เห็นไอ้จอมบอกเป็นตาแซ่บ ห่วยเราต้องลองตัวบ่ะ
แย่เขาตัวได้พี่น้องแย่เขาตัวได้
อีหลีเด้
เฮ็ดได้เฮ็ดงานมาเนาะมื้ออื่น แรงของน้ำเนาะ
เป็นไง
เออ
สุดยอด
ลื่นคอดีขนาดว่ะ รืดรืด
บักข้อบักข้อ
เออทดแทนบักคอได้อยู่
คือบักข้อเลย คือบักข้อเลยเนาะรสชาติคือบักข้อ
อยากบอกมันเบิดเด้อผู้ใดอันลงบักคออ่างนาน แซ่บเสย
พ่อจอมหวานซื้อมาเดี๋ยวปลูกบักแงนว่ะบ่คิดว่าสิใหญ่ปานนี้เนาะ
ปลูกละกิโลได้นี่บ่แม่นครึ่งกิโลได้
เจ้ เฮ้ยหลายแท้ว่ะ
1 กิโลนี่
เจ้
แม่นครึ่งโลเด้
ปลา2 โลบ่ตัวซั่นนี่
2 โลพุ่นล่ะ ว่าไปตัว คุณพร้อมจะขี้แตกไปกับเราหรือยังคะทุกคน เรื่องของขวัญอะ
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
ตักอีกตักอีก เอาให้เฒ่าแก่นี่กินบ่ได้เนี่ย เราบ่มักส้ม
เกาหลีเพิ่นบ่ค่อยกินเนาะ
อืม
เรื่องแน่พี่น้องได้หลายอีหลีเด้ ให้ดีแล้ว แบ่ง แบ่งสิบ่เท่าใดดอก แต่ไผเดคือสิกินดีป่ะนะ
แบ่งบ่มักส้ม
จวดพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดอะไรก็กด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 เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะคะเด้อบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เบิดกระปุกพอดี